สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Kibkae SUBARU อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเก๋มาจัดแคมปิ้งกันถึงในห้างค่ะเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะโซนรามอินทรานะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่โซนนี้นะคะ แวะมาทักทายกันกับทีม SUBARU สาขาเสรีไทยกันได้ค่ะ เพราะวันนี้เราจัดยกทีมกันมาให้แคมเปญแบบเต็มที่เลยค่ะ มีทั้ง Subaru XV และ Subaru Forester ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยโปรกระหน่ำมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแวะมาทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปชมกันค่ะว่ารถทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมีอะไรเด็ดๆกันบ้างค่ะ
ต้องสะดุดตากับ XV EyeSight คันสีฟ้า มาพร้อมกับชุดแต่ง GT ขายเพียงราคา 1,389,000 บาท คันนี้นอกจากสปอร์ตและดุดันให้ความเท่แล้ว ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับบูธคือ 0% 4 ปี และยังมีค่าบำรุงรักษาฟรีถึง 3 ปี 60,000 โล สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ แวะเข้ามาชมกันได้ค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นที่โดดเด่นไม่แพ้กัน คือ Subaru Forester GTS คันนี้ขายเพียงราคา 1,470,000 บาท เรามาพร้อมกับชุดแต่ง GTS ที่ให้ฟรี ๆ ไปเลยมูลค่ากว่า 100,000 บาทที่ตกแต่งให้พิเศษ และยังมีโปรโมชั่น 0% 4 ปี และยังมีโปรอื่น ๆ อีกมากมายสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ แวะเข้ามาทักทายกันได้ โปรดี ๆ มีให้ทุกท่านเลยค่ะ